จริงๆเป็นประเด็นที่ฟังดูเพ้อฝันมากเลย คือว่ารู้สึกว่าที่นี่มันเป็นสวรรค์ มันบริสุทธิ์จริงๆ คนคนนิสัยดีอยู่กันด้วยความรัก ถ้าเราทำหนังแบบนี้ออกมาฉายให้คนเมืองอย่างพวกเราดู มันก็อาจจะเหมือนกับเป็นน้ำหยดลงมาในจิตใจ ทำให้เราได้คิดถึงชีวิตที่มันเรียบง่ายอะไรเงี้ย มองกลับไปมันเป็นประเด็นที่คลีเช่มากเลย แต่เราก็ไปทำกันด้วยประเด็นนี้นะ แต่ปรากฏว่าพอหนังเสร็จออกมาแล้วมันไม่ได้ได้ประเด็นนี้เลย มันเปลี่ยนไปเยอะมาก พอเราเริ่มไปถ่ายหนังจริงอะเราเริ่มรู้ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลย
ตอนที่ผมคิดว่าจะทำโปรเจกต์นี้เนี่ยไม่มีคนอื่นเลยที่อยู่ในหัวผมนอกจากเป็นเอก พี่ต้อมเก่งเรื่องการสื่อสารกับคน มาก พี่ต้อมสามารถที่จะดึงสิ่งที่มันน่าสนใจออกมาได้ คือสัญชาตญาณการทำงานของพี่ต้อมเนี่ยมันมันใช่มากๆเลยฮะยกตัวอย่างเช่นบางวันเราอาจจะไม่ได้ช็อตอะไรเลยเนี่ย ผมในฐานะโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นผู้กำกับร่วมด้วยเนี่ยบางทีผมก็สติแตกเหมือนกันว่าวันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ช็อตอะไรเลย แต่พี่ต้อมจะบอกว่าใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาใจเย็นเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวไปเร่งมัน ถึงเวลามันมามันมาเลย ซึ่งก็จริง
แต่หนังที่ผ่านเรียกว่าเป็นหนังเป็นเอกเนี่ย ทุกครั้งที่เวลามันเริ่มบนกระดาษ มันก็เป็นแบบนี้นะเราก็คิดคล้ายกันว่าไม่เป็นไรมันมันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราเชื่อในมันอะถ้าเรารู้สึกกับมันอย่างนั้นจริงๆเนี่ย เดี๋ยวพอเราทำไปพอมันมาอยู่ในมือเรามันแค่ทำกับข้าวเดี๋ยวเราเอาวัตถุดิบเหล่านี้เข้าไปในครัวปั๊บพอเราเริ่มไปปรุงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นจานของเราอะจริงๆแล้วบางทีพอเราไม่ควบคุมอะไรมากมันกลับดีดีกว่าเวลาเราพยายามจะไปควบคุมมันให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการเป๊ะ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 ซึ่งในกรณีนี้มันมันพอไปถ่ายทำจริงๆแล้วไปเจอชาวบ้านจริงๆไปคุยกับคนทุกคนเขาจริงๆเนี่ยไอ้ความเพ้อฝันอันแรกอะที่คิดว่านี่คือสวรรค์มันล่มสลายไปหมดเลยฮะคนที่นั่นก็ต้องดีลกับชีวิตที่เรียกว่าแลนแค้นมากแล้วก็เขาก็เหมือนคนที่ under privilege ทั่วไปในโลกนี้ก็ วันๆก็ต้องคิดถึงแต่เรื่องการเอาตัวรอด การจะอยู่ยังไงอาหารมื้อต่อไปจะมายังไงอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่สวรรค์แบบที่เราคิดเลยอะไม่ใช่ภาพที่เราคิดโอ้มีฮิมาลัยอยู่ตรงนั้นตื่นตอนเช้ากินกาแฟกันไอ้นั่นมันมันเป็นภาพลวงตาที่เราไปเห็นในตอนแรกอะแล้วเราก็คิดกันว่าเราจะทำหนังเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งดีใจมากที่พอไปถึงแล้วเราเปิดเรดาร์กันเอาไว้ว่าแล้วแล้วไปดีเทคได้ว่ามันไม่ใช่อะ ก็เพราะเราขาดสิ่งนั้นเราคิดว่านะคนเมืองก็คือคนเมืองขาดอะไรอ่ะขาดความสงบขาดความเรียบง่ายแล้วก็คนเมืองชอบ complain คนเมืองก็เลยคิดว่าตรงนั้นเป็นสวรรค์เวลาไปเจอที่แบบนั้นอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปกัตลังทุกทุกที่ที่มีความสงบมีความเรียบง่ายของวิถีชีวิตพวกเราเองก็จะชอบคิดว่าโอ้ยมันสวรรค์จังไม่ต้องอะไรแค่เวลาเราบอกคนว่าเราไม่เล่นโซเชียลมีเดียเลยเราไม่มี Facebook เราไม่มีอะไรเลยทุกคนชอบบอก โหดีจังเลยพี่ ดีจังเลยแล้วทำไมมึงมีล่ะคือมันก็ไม่ได้คิดว่ามันดีจริงหรอกแค่คุณทวินหาสิ่งนี้ใน ใช่ไหมในบางโอกาสเนี่ยคนที่นู่นเขาก็ทวินหาเงิน เพราะเขาไม่มีเงิน ยากมาก <laughs> คือ เรานะทำหนังมาโอ้โหยี่สิบกว่าปีนะ เราไม่เคยบ่นเรื่องเวลาได้ทำงานเลยเพราะเราชอบทำงาน ได้ถ่ายหนังเมื่อไหร่เราจะ happy มากอันนี้แบบมันโหดจริงๆมันจากกัดมันทั่ว นั่งรถจี๊ปขึ้นไปเนี่ย สิบชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมงอะซึ่งไอ้สิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงเนี้ยระยะทางมันแค่ร้อยกว่ากิโลเองนะมันสั้นกว่าจากนี้ไปหัวหินอีกอะแต่ถนนมันแย่มากมันไต่เขาขึ้นไปอะแล้วหลับก็ไม่ได้อ่านหนังสือก็ไม่ได้ <laughs> ฟังเพลงก็ไม่ได้เลยต้องนั่งเกาะเบาะไปแล้วก็ดูไอ้ถนนนี่ไปเรื่อยๆ เราจะไม่ทำตัวเป็นพวกกองถ่ายฮอลลีวูดที่เข้าไปถึงก็ไปฟาดปับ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 อะไรเงี้ยไม่คิดจะทำงานเราคิดว่าอย่างไรก็ตามเราต้องการให้คนที่นั่นเขาเป็นมิตรกับเราก่อนเริ่มไปคุยตอนแรกนี่เราจะไม่เอากล้องไปไม่เอาที่อัดเสียงไปเนี่ยเหมือนไปทำความรู้จักกันเพื่อให้เขาไว้ใจเราก่อนอะไรเงี้ย แต่ก็เป็นความคิดเห็นแก่ตัวเองนะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกตรงนั้นได้ว่าเราเข้าไปเทคเข้าไปเอาอย่างเดียวเขาก็จะไม่ให้สิ่งที่เราต้องการในหนังเพราะนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ความ ไอ้ความเคารพใน privacy ของของ subject หรือความเกรงใจเขาหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันมาจากความจริงใจของเราเปล่ามันอาจจะมาจากความเห็นแก่ตัวก็ได้เพราะว่าเรากลัวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะไม่แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาอันนี้เราไม่รู้ไม่รู้จริงๆแต่ว่า
Hospital or airport?
Hospital.
School or bar?
School.
คือดาว่านี่เป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบเจ็ดเขาเกิดที่กัตลังแต่ว่าเขาไปเรียนที่กัตมันทุตั้งแต่เด็กๆอ่ะก็พูดภาษาอังกฤษคล่องมากพูดเนปาลีได้แล้วก็พูดกัดพูดตามังภาษาตามังคือภาษาที่เขาพูดกันในกัตลังแรกๆเราก็แค่จ้างเขามาเป็นล่ามเฉยแต่ปรากฏตอนหลังพอเราต้องไปติดต่อชาวบ้านไปคุยกับชาวบ้านพอเราเห็นเขาทำงานกับเราทุกวันทุกวันเริ่มรู้สึกบอกเอกว่าดาว่าน่าจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะ ที่น่าสนใจมากเพราะว่าเขาจะเชื่อมสองโลกอะ โลกที่มันบริสุทธิ์ขนาดกัตลังกับโลกที่มันเหมือนคนเมืองอย่างพวกเราอะไรเงี้ยตอนหลังก็เลยเริ่มสัมภาษณ์เขาแรกๆเขาก็ไม่ค่อยชอบนะที่จะต้องมาอยู่ในหนังแต่ตอนหลังก็เขาก็ยอมรับมันไปอ่ะเขาก็มีความอยากจะเล่าเรื่องหมู่บ้านเขาเขาก็อยากให้โลกเห็นหมู่บ้านเขาอ่ะ เขาก็มีแชร์แมนของหมู่บ้านแล้วก็ขึ้นตรงกับรัฐอย่างเช่นบ้านพวกเขาเนี่ยที่ถูกแผ่นดินไหวเนี่ยทลายไปหมดเนี่ย พอจะสร้างใหม่เนี่ยรัฐจะให้เงินครอบครัวละ สามพัน บาทที่จะสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมา แต่ต้องสร้างตามแบบของรัฐพวกนี้เขาบอกแบบนั้นมันมันมันไม่ work กับวิถีชีวิตเขาอ่ะของเขาเนี่ยจะต้องเป็นบ้านสองชั้นชั้นบนเนี่ยจะใช้เป็นที่อยู่อาศัยก็เป็นห้องห้องเดียวนี่แหละส่วนชั้นล่างเนี่ยเขาจะมีไว้ให้สัตว์อยู่เก็บพวก livestock พวกสัตว์ต่างๆแล้วก็พวกอาหารอาหารของสัตว์อะไรเงี้ยมันจะต้องอยู่กันแบบนี้ทีนี้บ้านแบบของรัฐที่ให้สร้างใหม่เพื่อจะได้เงิน สามพัน บาทเนี่ยมันเป็นบ้านชั้นเดียวง่ายๆอันนี้ก็เพื่อเพื่อจะป้องกันแผ่นดินไหวเมื่อเกิดแผ่นดินไหวมันจะไม่แบบไม่ชิบหายเยอะมากแต่มันไม่ work กับ ชีวิตพวกเขาแต่ถ้าเขาอยากได้เงิน สามพัน บาทซึ่งมันเป็นเงินเยอะเขาก็ต้องทำตามแบบที่รัฐว่านะก็อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ตอนนี้ยังไม่ลงตัวกันอยู่ซึ่งในหนังมันก็จะเล่าเรื่องนั้นด้วย มีลุงคนหนึ่งมี ไม่ใช่ลุงแล้วเป็นคุณตาแล้วในหนังอะแก่มากแล้วแกอายุแปดสิบกว่าแล้วแกก็อยากได้ สามพัน บาทนี่ใช่ไหมแกก็เดินไปแต่ไม่ได้ไปถึงกัดมันทุนะไปเมืองใกล้ๆเนี่ยที่มีที่ตั้งของรัฐอยู่อะโบกรถไปบ้างเดินบ้างสองวันไปถึง ไปถึงไม่ได้เพราะว่าเอกสารที่แกเอาไปไม่ตรงกับชื่อที่อยู่ในนั้น ก็กลับมาก็นั่งสัมภาษณ์ลุงถามว่าแล้วลุงโกรธไหมลุงบอกโกรธแล้วได้อะไรไม่ได้อะไรเอาแล้วแล้วลุงจะทำไงก็ เดี๋ยวลองไปใหม่เผื่อคราวหน้าอาจจะตรงมันเป็นความซิมเพิลขนาดนั้นนะ เราว่ามันอยู่ที่บริบทนะไอ้ความ simple แบบนั้นมันโอเคไหมหรือความวุ่นวายที่พวกเราเผชิญกันอยู่ในในประเทศของเรามันมันโอเคไหมอะไรเงี้ยเราว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้มันมันอยู่ที่บริบทจริงๆคือ ถ้าเราต้องอยู่ในประเทศนี้อยู่ในเมืองนี้กรุงเทพแบบนี้อะไรเงี้ยเราจะไปนั่งใช้ชีวิตที่มัน simple แบบนั้นแล้วไม่ต่อสู้กับอะไรเลยมันเราว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่การถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะเราไม่มีเวลามานั่งทำตัวเป็นคนแบบนี้หรอก และยังไม่นับ background อีกอะความรู้อีก education แล้วในหนังเรื่องนี้ทุกคนจะพูดถึงการศึกษามาก ก็กลับไปเรื่องเดิมอีกครับคนเราขาดอะไรมันก็จะทวินหาสิ่งนั้นเพราะนั้นทุกคนในหมู่บ้านนี้ก็จะคิดอยู่อย่างเดียวว่าถ้าการศึกษามันดีกว่านี้ที่นี่จะเป็นสวรรค์เลยล่ะเพราะว่าเขาทุกคนเขามีความภูมิใจกับวัฒนธรรมของเขา ที่ที่ไม่เหมือนเมืองใหญ่ไม่เหมือนกัดมันทุเขามีความภูมิใจในชุดของเขามีความภูมิใจในวิถีชีวิตอะไรทุกอย่างของเขาหมดเลยแต่ว่าทุกคนจะมีความรู้สึกว่ามันด้อยตรงที่การศึกษา แต่ทีนี้พอการศึกษาที่มันสูงกว่านั้นมันเริ่มเข้าไปมันก็ต้องไปกินอะไรบางอย่างทุกอย่างมันมาเป็นแพ็กเกจอะวิถีชีวิตของเราที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราอะ